สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับเวิร์กช็อปที่ 8 ครับ ก็ในเวิร์กช็อปที่ 8 นั้นก็จะพัฒนาอัปเกรดมาจากเวิร์กช็อปที่ 7 ครับ โดยเราจะใช้ตัว knob ครับ เราจะใช้ตัว K-knob ตัวต้านทานปรับค่าได้ในการปรับความสว่างของหลอด LED จากเดิมในเวิร์กช็อปที่ 7 เราใช้ Serial Monitor ครับ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรเป็นดังนี้ครับ นี่นะครับผลลัพธ์ก็คือว่ามันจะต้องต่อ knob เพิ่มเข้ามา เราใช้ตัว knob ในการหมุนหรี่ไฟเพิ่มไฟได้ครับ โดยปรับจากแรงดันไฟครับ อย่างที่เคยบอกไว้ ย้อนกลับมาดูวิธีการต่อวงจร วิธีการต่อ เห็นไหมครับว่าเขาจะใช้ขาลบตรงนี้ครับ มาพักอยู่ในตัว protoboard ด้านล่างครับ แล้วเอาขาบวกอีกอันนึงก็มาไว้ protoboard แบบนี้ครับ นี่นะครับ วิธีการต่อเหมือนเดิมครับ แค่เพิ่ม แต่ทีนี้ตัวสัญญาณอนาล็อกก็ต่อเหมือนเดิมครับอนาล็อกสัญญาณที่ใช้ในการส่งนะครับ ที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มาต่อกับตัวนี่ครับ วิธีการต่อสามารถ apply ได้ครับ ถ้าเราต่อแบบในวงจรสายจะเยอะแบบนี้ ถ้าเราประยุกต์ใช้จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือว่าเราสามารถลดสายลงได้ทำแบบนี้ในคลิปนี้นะครับ เราใช้สายจำนวนสายให้น้อยที่สุด เห็นไหมครับ สามารถเพิ่มลดสายได้ อันนี้ก็กรณีถ้าเราเข้าใจแล้ว สายไม่จำเป็นต้องต่อเยอะครับ มีวิธีการต่อลัดอีกหลายวิธีมาก <coughs> โค้ดคือว่าเราจะเพิ่มตัวอนาล็อกเข้ามาครับ เพิ่มตัวอนาล็อกนี่ครับ ในการสั่งค่า read ค่าอนาล็อก แล้วก็เอาค่าอนาล็อกนั้นไปเก็บไว้ที่ตัวแปร ADC นี่นะครับ แล้วเราโดยที่ไอค่าหลอด LED ของเรานั้นนะครับ LED ที่เราต่อพอร์ต 14 12 15 นี้ ค่าจะแปรผันกับค่าอนาล็อกที่เราหมุนตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมประกาศตัวแปรนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวแปรประกาศก่อน void setup นะครับ ตัวแปรประกาศก้อนบนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้ครับ